พี่ฝ้ายคะ
ค่ะ
มีลูกเพจถามมาว่าพิมพ์ลาออกในกรุ๊ปไลน์ มีผลเป็นการลาออกหรือเปล่าคะ
มีเรื่องนี้พี่ไปบอกบอกไปแล้วไม่ว่าจะลาออกทางไลน์ทางอีเมลทาง WhatsApp ถ้าเกิดว่าพิมพ์ลาออกมันก็มีผลหมดแต่ว่าพี่คิดว่าอ่าขอขยายความนิดนึงถ้าเกิดว่ากลุ่มนั้นน่ะตาลพิมพ์ในกลุ่มที่ไม่มีพี่ซึ่งเป็นหัวหน้างานตาลไปพิมพ์ในกลุ่มครอบครัวว่าจะลาออกหรือพิมพ์ในกลุ่มเพื่อนของตาลเองซึ่งมันไม่มีหัวหน้างานที่สามารถให้คุณให้โทษในการพิจารณารับเข้าทำงานหรือเลิกจ้างได้อันนี้มันก็ไม่ได้มีผลไง
อืม
อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการพิมพ์เข้าไปสมมติในกลุ่มนั้นมีพี่ซึ่งเป็นหัวหน้างานด้วยเนาะตาลพิมพ์เข้าไปแล้วตาลกดยกเลิกอะถ้าพี่อ่านแล้วอะตรงเนี้ยมันก็ถือว่าเจตนามันเป็นผลแล้วอีกอย่างหนึ่งการลาออกเป็นการแสดงเจตนาฝ่ายเดียวจริงๆตรงเนี้ยมีฎีกาด้วยนะรองรับก็คือฎีกาที่หกห้าสองห้าในปีสองห้าสี่สี่วินิจฉัยไว้ว่าสัญญาจ้างแรงงานเนี่ยเป็นสัญญาจ้างชนิดหนึ่งเมื่อนายจ้างซึ่งเป็นผู้สัญญาแสดงเจตนาเลิกจ้างโดยการเลิกจ้างแล้วสัญญาจ้างนั้นย่อมสิ้นสุดลงทันที ถอนไม่ได้ อย่างเงี้ยในทางกลับกันลูกจ้างก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีฎีกาอื่นมาประกอบมากมาย เช่น หนึ่งสามหนึ่งสี่ห้าทับห้าแปด ลองไปดูประกอบดู เดี๋ยวพี่ลองเอาไว้ใต้คลิปละกัน เอาเป็นว่า ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์อะไรที่ทำให้หัวร้อนมาเนาะ ก็ทบทวนดีๆ อย่าเพิ่งไปพิมพ์ลาออก โดยเฉพาะในกลุ่มไลน์ที่มีหัวหน้างานอยู่ด้วยนะคะ มันอาจจะทำให้เกิดผลเสียกับเราได้ ก็คืออาจจะตกงานไปเลยแถมไม่ได้ค่าชดเชยไม่ได้อะไรด้วย เพราะว่าการลาออกได้ค่าชดเชยไหม
ไม่ได้
เออไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นก็อย่าเพิ่งหัวร้อน เดี๋ยว เอ่อ ข้อความเหล่านี้เนาะที่เคยเขียนโพสต์ไว้ละ เดี๋ยวจะเอาไว้ใต้คลิปละกันค่ะ
แล้วถ้าเกิดกด unsend ล่ะคะ
ต้องถามว่าหัวหน้างานอ่านหรือยัง
อ๋
อ่า ถ้าเกิดหัวหน้างานอ่านแล้วการแสดงเจตนามันไปถึงผู้รับสารแล้วอ่ะ
อ
unsend ไปก็ ถือว่าลาออกแล้ว เพียงแต่ในทางปฏิบัติมันก็จะมีหลักฐานยากไงว่า เอ๊ะ ตาลพิมพ์มาหรือเปล่าว่าลาออก เว้นแต่ว่าพี่แคปหน้าจอไว้แล้วว่าตาลจะลาออกแล้วตาล unsend ไป อันนี้ก็ไม่มีประโยชน์ละ พี่ก็บอกว่าไม่ต้องเข้ามาทำงาน ตาลแสดงเจตนาลาออกไปแล้ว อย่างมากพี่ก็จ่ายค่าจ้างให้ตาลจนถึงวันที่ตาล เอ่อ แสดงเจตนาลาออก เช่นตาลบอกว่าลาออกนะ สิ้นเดือนจะไม่มาทำงาน ถ้าพี่โมโหตาลใช่ป่ะ พี่จะบอกพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมาละ แล้วพี่ก็จ่ายค่าจ้างให้ตาลถึงสิ้นเดือนเท่านั้นเอง
เอา
ก็อย่าเพิ่งหัวร้อนใจเย็นๆ